สวัสดีค่ะ จากบริษัท OSG นะคะ วันนี้นะคะทาง OSG นะคะ มีสินค้าที่มานำเสนอนะคะ ก็จะเป็นตัว OZT ค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าที่ทาง OSG เนี่ยได้ทำร่วมกับบริษัท Zoller นะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Tool Presetter ค่ะ ซึ่งของเรานะคะจะเป็นแบบ กึ่งอัตโนมัติสำหรับการเตรียมความพร้อมของ tool ก่อนเข้าเครื่องจักรนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการเลื่อนแกนแบบ manual ค่ะ แล้วก็จะมีตัว spindle นะคะ หมุนได้ 360 องศาค่ะ สำหรับตัวโฟกัสนะคะ เราจะเป็นโฟกัสแบบอัตโนมัติค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถประหยัดเวลา แล้วก็มีความแม่นยำของ tool ค่ะ